ครับขนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับกำลังจะจัดส่งนะครับไปทางอุดรนะครับ รถ ตรวจเช็ค อ่าความเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับส่วนเอกสาร ตรงนี้ยุ่งๆนะครับ ส่วนเอกสารนี่นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวลืม ฟังเสียงเลยครับ สตาร์ทง่ายเหมือนเดิมนะครับน้ำมันเติมให้ไม่เยอะนะเพราะว่าระหว่างขนส่งอันตรายนะครับเป็นเบนซินนะครับ เติมให้พอสตาร์ทติดนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทง่ายเครื่องนิ่มๆ อ่า อ่าระบบไฟติดครบนะครับ โอเค มานี้นะครับเอกสารอยู่นี่นะครับ
ครับก็ทำการซีลรถเหมือนเดิมนะครับ จัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับ มัดจำก่อนส่งนะครับผมรถสวยตรงปก ไม่มีจกตาแน่นอนครับ ฝากเพจโซนิกหนึ่งสองห้ารถบ้านแต่งสวยเพจเล็กๆร้านเล็กๆไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ